สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้อยู่กับผมครับช่าง X วันนี้ก็มาเปลี่ยนจอครับสำหรับ MacBook Air โมเดล A1466 นะครับ อันนี้เครื่องมาในการ จอแตก อันนี้จะเป็นจอเก่าลูกค้านะครับ ผมจะเห็นนะฮะมีรอยแตกตรงกลางนะครับ ผมเนี่ย เป็นจุดดำใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนจอใหม่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องจอแตกสามารถมาทางร้านเปลี่ยนได้นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพล Mega Bangna เทอมินอลอโศก ยูเนี่ยนมอลล์ ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์กับบางกะปินะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับไอฟิลบางนานะครับ แล้วก็มี Mega Bangna สาขาจันทบุรีนะครับ ก็ใช้บริการได้ทุกสาขาก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็จบงานนะครับกับการเปลี่ยนจอใน MacBook Air A1466 นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่าง X ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ